สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok New Force กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับ ก็ขอให้คนโชคดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เปิดกาชาได้แบบไม่การันตีนะครับอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของเกมนี้ก็เห็นเห็นอยู่นะว่ามันน้อยมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าได้ก่อนการันตีนั่นก็คือดวงดีแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ มีตัวละคร จิตเทวะใหม่ด้วยนะครับ ก็คือตัวไต้เกี้ยวเนาะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนางแมวกวักอีกแล้วเนาะผมจะเรียกว่านางกวักอะไรนะ เป็นคือแมวกวักนะครับ ก็คือสามารถที่จะเติมเงินนะครับ เป็นสามเท่าได้เลยนะ สูงสุดสามเท่าเนาะอ่าอยู่ที่ดวงอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็มีแฟชั่นนะครับ ตรงนี้ด้วยสุดเท่เลยนะ แฟชั่นเหมือนกันดั้มนะโอ้กันดั้มวิงไม่เนี่ยนะ <laughs> เออนะมันเท่จริงๆนะอัศวินนรกเพลิงนะครับอ่านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเหวมังกรเล่นไก่แล้วนะครับ ก็จะรีทุกนะสองวันเนาะแล้วก็เราต้องมาเหมือนกับรีทุกวันแหละนะครับรีทุกเออสองวันสองวันนะครับรีสองวันรีเป็นด่านๆไปนะครับหนึ่งด่านเนี่ยก็มีเวลาสองวันนะครับ แต่ว่าใครนะจะตื่นมาประมาณเที่ยงคืนเนาะวันที่สองเนาะ <laughs> นะครับ ก็จะเริ่มวันที่สองนะครับ ก็ตอนนี้เออเดี๋ยวก่อนเนาะโค้ดผิดนะ ตอนนี้ก็คือผมได้ที่สองนะช้ากว่าคุณจุนโซ่ไปนะครับในตรงนี้ก็ก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับ ก็ได้ไอเทมเอ่อตามนี้เหมือนเดิมนะครับเอ่อไอเทมตรงนี้อ่านะฮะ อ่าให้รางวัลนะครับนี่ครับผมก็ได้นี่รางวัลนี้ไปมากกว่าผมอยู่นะ อ่านะครับบทที่สองนะสามสี่ห้าก็เหมือนกันนะใครเร็วใครได้นะครับในส่วนตรงนี้นะ อ่านะครับตอนนี้ผมยังไม่เปิดตัวใต้เกี้ยวเนาะนี่ตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวผมยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวมาเปิดพรุ่งนี้นะเพราะว่าผมเติมในส่วนของแพ็คเหวมังกรเล่นกายไปแล้วนะครับ ก็อย่างหนึ่งนะที่แนะนำนะครับเราควรที่จะบริหารในส่วนของเพชรด้วยนะเพราะว่าในส่วนของการรับสมัครจิตเทวะนี่นะครับก็จะมีในส่วนของ เอ่อเติมสะสมนะครับอันนี้ผมเติมไป หนึ่งพันหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเนาะนะครับต้องเติมทุกวันนะเก้าร้อยแปดสิบเนาะก็ได้คุ้มๆเลยนะครับก็ได้กล่องอันนี้ห้าอันนะครับไม่ใช่ดิกล่องอันนี้นี่ห้าอันนะครับแล้วก็อันนี้นะครับสุ่มเปิดนะครับอีกห้าอันเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับว่าอันนี้คุ้มอยู่นะครับเพราะว่าเราจะได้ทั้งเอ่อเปิดเนาะแล้วเราก็ได้กล่องด้วยนะ สะสมกล่องนี้นะครับครบห้าสิบอันสามารถเลือกนะครับได้หนึ่งตัวนะสำหรับตัวตำนานคุ้มไหมคุ้มมากนะครับในส่วนตรงนี้นะเราก็ต้องสะสมไปแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ต้องเอาด้วยนะเราก็ต้องเติมแพ็คอีกนะก็คือมัน หนึ่งถึงสอง ดาวมาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้พอละนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของกิจกรรมที่มีการอัปเดตในวันนี้นะครับก็คือในส่วนของกิจกรรมหิมะผลึกคู่นะก็สำหรับในส่วนของการกระโดดกระต่ายนะกระต่ายกระโดดเนาะนี่กระโดดผมชอบกระต่ายกระโดดมากกว่าในส่วนของไอปลา ดั่งปลาได้น้ำนะ ผมเล่นไม่ได้แต้มเยอะนะ <laughs> แต่รู้หลักก็หลักนะครับ แต่มันใช้เวลาเยอะนะ ไอ้กระโดดกระโดดก็ใช้เวลาเยอะแต่มันรู้สึกสนุกกว่านะ ผมว่านะ ก็เหมือนเดิมครับ เอ่อ รีใหม่เนาะ ก็อีกเจ็ดวันนะนะครับ ก็เขาเรียกอะไร รีก็คือจบกิจกรรมนี้แล้วมันมีทั้งหมด สิบห้า วันเนาะ กิจกรรมนี้นะครับ ก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่นะ มันเป็นช่วงเวลานะครับ สำหรับอันนี้มานะครับ แล้วก็แลกเหมือนเดิมแหละนะครับ หอผลึกหิมะนะครับ เราก็สามารถแลกพวกนี้ได้เหมือนเดิมนะ อ่า นะครับ อ่า นะครับ ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ เปิดวันนี้เหมือนเดิม ระฆัง ระฆัง มาลั่นระฆังรับโชคเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้เราก็ซื้อแพ็คไปนะ อ่า แพ็คฟรีนะครับ อ่า แพ็คฟรีไปเนาะ แล้วแต่นะครับ ก็คือผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็ดีแหละนะครับ มันก็สามารถแลกของรางวัลได้มากมายทีเดียวนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ เอ่อ หนังไปนะก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะโห คะแนนเยอะเนาะ <laughs> เก่ง เก่งกันทุกคนเลยนะฮะ อย่างนี้ก็คือเล่นแบบนี้เนาะ อ่า นะครับ ก็สนุกอยู่นะ นะครับ สนุกอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่สนุกนะ นะครับ ก็เล่นกันไปนะครับ เนี่ย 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 นะฮะ นี่ครับ ก็เล่นกันสนุกสนุกเนาะ สบายๆนะครับ พยายาม พยายามเหมือนกับให้มันอยู่มุมซ้ายให้มากที่สุดอะเนาะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากอะไรมากนะ มันอยู่ที่แบบเนี่ยผมพลาดไปละ มันควรจะไอปลาตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ควรจะอยู่มุมซ้ายนะ อันนี้ผมก็จบไปนะ ก็ได้รางวัลมาเหมือนเดิมเนาะนะครับ ก็เล่นไปสองครั้งก็ได้สองอันเนาะต่อวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตีเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตีนะ damage คุณจูนโซ่เยอะผมแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ค่าพลังของเขาสูงกว่าผมอีกมั้งตอนนี้นะฮะ อ่า นะครับ ก็สำหรับป้ายก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ งานเลี้ยงเทวะเทพรักษ์ตรงนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่ามันรีอันเก่าไปแล้วนะครับ เราก็ต้อง เออ อันนี้มันก็ เออ การ์ดอันนี้น่าจะได้นั่นอีกแล้วเนาะ อ่า แล้วแต่นะ ได้เหมือนได้เขาเรียกฉายานะ อ่า ฉายานะ ใครเติมก็จะได้ค่าพลังสูงขึ้นนะ แต่งตัวแล้วก็มาดูฉายานะ นี่ครับ ใครเติมก็ได้นี่ อันนี้ อันนี้ไปแล้วเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่มันเป็นฉายากรอบโปรไฟล์ ไม่ใช่สิ มันต้อง bubble ใช่ bubble อันนี้นะ เห็นไหม อันนี้มันเพิ่ม damage เรียก damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ อ่า เยอะมากเลยนะ ก็ได้ตรงนี้ไปเนาะ อืม นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ นะครับ ก็สำหรับใครที่มีงบนะ ก็แนะนำซื้อป้ายนะ เพราะว่ามันจะได้ในส่วนตรงนี้เพิ่มเลี่ยง damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ นี่นะ อ่า นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของ เอ่อ พืชวิเศษกวางศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยไปเปิดได้ด้วยนะ อ่า นะครับ เปิดสุ่มเนาะ สุ่มได้เยอะนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่นะ อ่า แล้วแต่เราเลือกนะ นี่ก็คาราโชก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาพวกอันเนี้ยนะครับคดิ่งเนี่ยนะ ไปแลกของรางวัลอีกมากมายในส่วนของหอผลึก หอ หอหิมะผลึกตรงนี้ด้วยนะ อ่า นะครับ ก็ไปแลกกันนั่นเองนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพิ่ม damage นะ ใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ เอ่อมันจะมีบทเพลงอันนี้ก็คือเหมือนกันเนี่ยมันได้สองต่อเนาะนอกเหนือจากได้ในส่วนของ quest รายวันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของไต้เกี้ยวเนาะนะครับแล้วได้ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเติมเงินทุกสามร้อยแปดสิบเนี่ยได้สองต่อเลยเนาะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนี้แล้วก็เราไงเราต้องเติมเก้าร้อยแปดสิบอยู่แล้วนะในส่วนของการเปิดจิตเทวะนะครับนี่ฮะเออนะครับเราได้ตรงนี้แล้วเราก็ได้สองต่อตรงนั้นไปแล้วก็ต่อที่สามนะครับเราก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะเติมเงินครั้งแรกนี่ครับก็ได้แพ็กสุ่มตรงนี้ด้วยนะถูกไหมสามต่อแล้วเนาะแล้วก็สี่ต่อเนี่ยกิจกรรมจำกัดเวลานะครับเราก็ได้ตรงนี้ในตรงนี้เป็นสี่ต่อเนาะสำหรับกิจกรรมเหล่านี้นั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเติม หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เนาะเราเติมให้ได้ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ นะหรือเกินนี้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะนะครับเราก็เล่นกันไปนะอ่าเรื่อยๆชิวๆแบบนี้นะครับก็โอเคนะก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็ผมก็อธิบายไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของรับสมัครจิตเทวะนะครับ ตึงนิรันดร์นะตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวเนาะใช่ป่ะผมพูดผมพูดถูกใช่ไหมตึงนิรันดร์อ่าตึงนิรันดร์ใต้เกี้ยวนะครับตรงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวครับมาเปิดกันวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้นะก็ขอให้โชคดีมากๆเลยนะวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้อะไรนะเออหวยออกนะ <laughs> ขอให้ถูกหวยกันนะผมขอเอ่อเพื่อนๆถูกไปเลยนะถูกรางวัลหลายๆแบบถูกวันที่สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรพวกนี้ไปนะนะครับสองตัวสามตัวนะผมขอรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะ <laughs> นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผมต้องถูกวันที่หนึ่งนะอ่าโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ